Unboxing.
สวัสดีครับ AppDisqus ครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Samsung Galaxy Note 4 ฮะของพี่ท่านนี้นะครับนี่ครับ ขอบคุณนะฮะที่ให้ยืมแกะกล่องครับผม ครับผมจะยอมแกะกล่องกันดูนะฮะในงาน TME นะฮะ เนี่ยครับ ไม่กล้าสังเกตว่าผมจะค่อยๆถนอมนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องพี่เขานะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวแกะอ๋อ ติดกันรอยเรียบร้อยครับ สวยงามมากๆนะฮะ
เป็นกันรอยถนอมสายตาด้วยนะฮะ
ใช่ครับ Blue Light Cut ครับของโฟกัส ใช่ครับ ยืมพี่เขาแกะเลยครับ เนี่ยฮะ โอ้สวยมากครับพี่ สวยมาก เดี๋ยวเปิดดูนะฮะโอ้ เท่าที่ดูก็ไม่มี dead bite นะครับ ดูดีครับ
มีอะไรมาให้มั่งอ่ะพี่
เดี๋ยวดูกันนะฮะในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับเชิญนะพี่ เนี่ยครับ ในกล่องมาดูกันนะครับนี่ครับก็มีคู่มือครับ นี่ครับเป็นคู่มือนะครับ ครับ แล้วก็มีหูฟังครับ หูฟังแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น เข็มสำหรับเปลี่ยนเป็นไส้ครับเป็นไส้ดินสอไส้ปากกา S Pen ครับพร้อมกับตัวหนีบสำหรับเปลี่ยนไส้ S Pen นะครับพี่ ตัวนี้เปลี่ยนไส้ปากกาได้ครับตัวนี้ ครับผมแล้วก็มีสาย USB ครับ รุ่นนี้กลับมาใช้ USB 2.0 แล้วนะครับ หลังจากที่ Note 3 เป็น 3.0 นะฮะตัวนี้เป็น 2.0 แล้ว แล้วก็ เนี่ยครับเป็นหัวปลั๊ก ก็มีเท่านี้ครับ เนี่ยครับมีหัวปลั๊กครับ ก็มีเท่านี้นะฮะสำหรับ Note 4เนี่ยครับหูฟังก็เป็น in-ear ครับปกติ
อันนี้พี่เขาเป็นคนที่100ของวันแรกพอดีนะ
ใช่ครับเขาบอกเขาว่าเขาอยู่หน้าผมเองครับ
ใช่ไหม โชคดีมาก
พี่เขาเป็นคนที่109ส่วนผมเป็นคนที่110ครับ
ก็ต่อให้พี่โจจะเอาก็คือหมดสิทธิ์พอดีที่ 100
หมดสิทธิ์พอดีครับครับพอดีผมเลือกสีทองไง
<laughs> อ๋อ
ครับเดี๋ยวจะไปแกะกล่องให้ชมกันนะครับสีทองวันที่24 นี้ผมได้เครื่องครับ
ครับ ก็ขอบคุณพี่มากเลยนะฮะ
ครับผม ขอบคุณพี่มากนะครับครับผม
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ